เจอกับนี่ครับคุณผู้ชมไซบอก ทีมนี้อีกแล้ว แต่รอบนี้ครับทีมเราค่อนข้างฟิตนะ วาโปรนี่เป็นนัดสุดท้ายของเขาแล้วกับทีมเรานะคุณผู้ชมก่อนเขาจะย้ายไป อ่ะจ่ายสั้นๆไปฮอยลุนโอ้โหเสียบอล แดนไกลยังไงต่อโอ้โหดีก่อนกาเวสครับได้อยู่ แล้วบีช่องอย่างนี้ จ่ายข้างๆไปให้ลาซัน ได้อยู่ ลาซันครับ ให้เวเปอร์โอ้โหโดนช้อนอย่างนี้ก็ฟาวดิครับจานฟรีคิกดิอย่างนี้ โอ้แล้วระยะตรงนี้ครับอันตรายมากๆคุณผู้ชม ถึงเวลาฟรีคิกครับ มันต้องเข้าบ้างแหละจังหวะเนี้ย กดเต็มหลอดแล้ว ตัดเลยโอ้โห เด้งคานครับ ก่อนกาเวสอีกทีนึงโอ้โห ได้เตะมุมอยู่ครับ นี่ แล้วเมื่อกี้โอ้โหเกือบได้นะฟรีคิกเมื่อกี้นะคุณผู้ชม ก่อนกาเวสเปิดมา แล้วด้านในวับโลโอ้โห น่าหงุดหงิดจริงๆครับโกดงดีบอก โขกก็โขกข้ามคานข้ามอะไรไป ไม่ได้ลุ้นเลยครับ เอาใหม่ ไม่ดู ออสทรอม พอลสัน ใช่แมสซันแล้วยังไงโอ้โห ทาราซันเอ้ยอาดามเซนโอ้โหเรียบร้อยเลยครับไซบอก เอาแต่ล้ำหน้าครับลูกนี้โอ้โหเดชะบุญ กรรมการยกธงขึ้นมาครับ ล้ำหน้านะผู้ชมแล้วโล่งๆด้วยครับ โอ้ล้ำหน้าชัดเจนนะ นิดเดียวจริงๆครับเกือบโดนนะผู้ชม ไปดู จ่ายให้ลาสั้นแล้วลาสั้นมองอ่ะ ให้เวเปอร์ยึกยักแล้วเวเปอร์มีช่องซัดเลยครับความคมนี้ 1-0 ครับ FC Copenhagen นี่ไงเวเปอร์เขากลับมาแล้วครับกองหน้าคนนี้ท่านผู้ชม ก็บาดิบาดิบาดิ เวเปอร์ครับ ซัดให้ครับ โอ้แล้วลูกนี้โยกมาแล้วก็เรียบร้อยเลย ความคมนี้ไม่มีใครเทียบเทียมครับ โอ้โหเรียบร้อยเลย สวยจริงๆนะเวเปอร์ครับ กองหน้าชาวเยอรมันของเรา เดี๋ยวซื้อมานะจากที่แบบฟอร์มตกนะตอนนี้กลับมาได้นะครับเดลสันเวเปอร์ บอดี้ดิโก้กอนกาเวสฮอยลุนครับ จ่ายเข้าในแล้วโอ้โหแล้วโดนตัดบอล บอลเป็นของทางไซบอกครับยังไงต่อ แมสสัน โอ้ยแล้วโอ้มีช่องขนาดนี้แล้วซัดเลยโอ้โห ตีติดซานติดเสานะดูดิบัจจิ กอนกาเวส ได้อยู่ลาซัน เวเปอร์จ่ายให้กอนกาเวสครับ แต่เห็นเขาพุ่งขึ้นมาจ่ายเวเปอร์เห็นช่องก็จ่ายให้เพื่อนอีกฮอยลุน เอวิลฮอยลุน ไปดิออสการ์ฮอยลุนครับขออภัยโอ้ออสการ์ฮอยลุนครับเรียบร้อยเลยครับโอ้โหแล้วเป็นเวเปอร์จ่ายงามๆครับ 2-0 ครับ FC Copenhagen ในบ้านด้วยท่านผู้ชม บ้านไม่ยอมใครอยู่แล้วพูดตรงๆ มันเป็นการแบบจ่ายงามๆเลยครับโล่งๆเลยท่านผู้ชม ก็เรียบร้อยครับ 2-0 เห็นออสการ์ฮอยลุนนะซัดเข้าไป ด้วยเท้าซ้ายครับโอ้โหแล้วดู ผ่านผู้รักษามือผู้รักษาประตูเข้าไปเลยท่านผู้ชม อาดัมเส้นครับยังไงโอ้แล้วมีช่องโอเคยิงเบาไปครับ กาบาร่าเซฟไว้ได้จ่ายบอลสั้นๆเลย ลาสั้น ครับ จอร์แดนลาสั้น ลูกชายของเฮนริกลาสั้นนะ แล้วเลี้ยงเข้ามา บองแล้วโอ้โหจ่ายไปแล้วเวเปอร์เรียบร้อยครับลูกนี้โอ้โห สวยมากๆครับลูกนี้ลูกจ่ายของลาสั้นครับ คือวิ่งไปจะสุดเส้นอยู่แล้วครับ แต่ก็เลือกจ่ายให้เพื่อนครับ สุดเส้นแล้วเลือกจ่ายกลับมาเวเปอร์ยืนอยู่ตรงนั้นพอดีแล้วก็ลองซัดดูครับ ระยะนี้ ไม่มีพลาด เอาเคลมมาท่านผู้ชม เข้าเส้น แล้วแมสซันครับแมสซันโยนมาทิปมา แต่ก็ยังได้อยู่ครับเคลมดักวันไม่ได้อาดิโกกอร์เวส มองแล้วหาช่องไปโอ้โหแล้วจ่ายติดอีก ต่อบอลกลับมาให้ได้ครับโดยเร็วที่สุดท่านผู้ชม ยังไง คิดว่าน่าจะจบที่ 3-0 นี่แหละฮะท่านผู้ชมฮะแล้วโยนเข้ามาโอ้โหได้อยู่ครับบาร่าเซฟไปได้ครับ 3-0 ในบ้านครับ FC Copenhagen ถือเป็นความพยายามที่ สุดยอดมากนะสำหรับ FC Copenhagen นะฮะท่านผู้ชม 3-0 แล้วก็เวเปอร์ก็ยิงได้เลยครับ หลังจากที่ฟอร์บทหายไปหลายนัดนะ เขากลับมาแล้วครับ เนลสันเวเปอร์ แล้วเจอบาเยิร์นมิวนิกครับเขามีอยู่4แต้มนะ ซึ่งตอนเนี้ย ถ้าบาเยิร์นชนะเราได้เนี่ยเขาจะอยู่ที่2ทันทีท่านผู้ชมแล้วก็ได้เข้ารอบนะครับแมนยูก็ ไปยูโรป้านะครับ ไปเพย์ออฟยูโรป้า แต่ว่าถ้าเราเสมอได้เนี่ย แมนยูก็จะได้ไปกับเราครับซึ่งผมจะทำให้ได้นะอย่างน้อยก็เสมอนะท่านผู้ชม แล้วแฮร์รี่เคน ลีรอยซาเน่ครับซาเน่ยังไง เจอกับไดโอ้โหแล้วยิงยัดเลย แฮร์รี่เคนครับ ไอ้เราปัดออกไปท่านผู้ชม ยังคงเซฟไว้ได้ครับกับบาร่า เดี๋ยวเป็น DKR 2ที่แบบ โหดเอาเรื่องจริงครับกับบาร่า ไม่ฉายาเขา DKR 2เลยนะ เซฟสวยมาก ซาเน่ครับ ซาเน่มีช่องแล้วจ่ายให้คิบิแจคิบิแจ โอ้โหแล้วเอาอีกแล้วครับแอริเคนหาช่องแล้วก็ซัด แต่ก็ยังไม่ได้ไงโทษทีนะเคน เป็นคิมมิดครับเตะมุม เล่นลูกสุดกับบูเซล่าบูเซล่าบาดาไดและลุน ได้อยู่ชอเลติเล่ เวเปอร์ ส่งต่อให้ดิกครับ เวเปอร์อีกทีนึง ไม่มีช่องเลยมาเซล ชอเลติเล่ครับโอ้แล้วโดนเสียบครับ เอาใบเหลืองไปเลยครับท่านผู้ชมไปครับมัสใช้เดลิก เสียบกันอย่างนี้เฮ้ย โอ้โห บอกเลยว่ามีใบแดงแน่นอนครับเกมนี้โอ้โหมัสไทเดลิกเปิดมาก็เหลืองเลย เพิ่งเริ่มได้12นาทีแล้วเนี่ย เคนโอเคลุน ได้อยู่ครับเวเปอร์ โอ้ แล้วเข้าอีกแล้วครับใบเหลืองที่2ครับใบแดงครับบัสไซเดอร์ลิกเฮ้ย ระบายเยือนตอนนี้ครับข่าวดีครับเหลือผู้เล่นอยู่10คนท่านผู้ชมแล้วมันเข้าอย่างนี้ ไปโกรธใครมาเนี่ยมันโกรธโค้ชหรือเปล่าเนี่ยเฮ้ย ไหวไม่ได้บาเยิร์น เชลุนครับ ลำเลียงเลี้ยงบอลขึ้นไปแล้วได้หรือไม่โอ้โหไม่ได้ครับ แฮร์รี่เคน คือเกมนี้ผมไม่เห็นนะนี่เลยครับสุมนัดเปิดตาท่านผู้ชม บ๊อบ เอาเห็นช่องแล้วยังไงต่อ โอ้โหแล้วคิมมินแจได้อยู่เอาแดนกอ ออสการ์บ๊อบ ยิงติดเซฟอีก บอลออกหลังไหมโอ้โหไม่ออกครับ แต่ยังได้อยู่เก็บบอลไว้ได้อยู่ครับชอเดติเล่ ออสการ์บ๊อบบีช่องอย่างนี้ก็เรียบร้อยดีครับออสการ์บ๊อบ 1-0ครับ FC Copenhagen นี่ไง เรารอจังหวะครับที่เขาจะเล่นภาพก็เรียบร้อยดิ เนี่ยออสการ์บ๊อบครับ ซัดไปเลยครับ 1-0ท่านผู้ชม ก็จัดให้เลยอะลูกเนี้ย โล่งๆอย่างนี้ครับก็เรียบร้อยครับ ออสการ์บ๊อบก็เสิร์ฟงามๆไป Let him cook ครับผมนี่ เรียบร้อยครับผ่านประตูเข้าไปเลยท่านผู้ชม เดี๋ยวออสการ์บ๊อบครับ ยิงขึ้นไปก่อนครับยิงให้ FC Copenhagen ขึ้นนำไป1-0ท่านผู้ชม นัดนี้สวยงามมากว่ามีลูก2แน่นอนครับเขาเล่นประมาทกันอย่างนี้ คือเข้าบอลแบบว่าไม่ดูตาม้าตาเรือเลยนะท่านผู้ชม เอาเวเปอร์ครับเอาโอ้โหเข้าบอลอีกแล้วท่านผู้ชมเห็นปะ ไปอีกเหลืองครับ4ใบเหลืองแล้วนะ FC บาเยิร์นมิวนิกนะ คอนราดแลเมอร์ครับ เข้าอย่างนี้ ไม่กระทืบกันเลยล่ะเฮ้ย ร้อย ให้ลุ้นให้ บ๊อบอีกทีนึงบ๊อบ นอยเออร์ยังได้อยู่ อาจจะต้องเปลี่ยนนิดนึง ชอร์เดติเล่ไม่น่าไหวละเอาอาชูรี่มาดีกว่าสุมานัทไปเล่นซ้ายครับขวาเอาเซนเดยาดมาท่านผู้ชม มาไม่ถึงครับแล้วเลรอยซาเน่ยังไงเลรอยซาเน่ บอลที่แฮร์รี่เคนแล้วแฮร์รี่เคนยังไงครับแฮร์รี่เคน ดึงเหรอดึงเหรออ่ะเมลลิง เวเปอร์ครับ เวเปอร์ยังไงเอ็ดช่องด้านบนไอ้สุพนัทเหมือนตา โยกกับบาแล้วสุพนัทคืนก่อน อ่ะคืนอีกทีหนึ่งให้สุพนัทครับแล้วสุพนัทโอ้ยโอ้โหเลี้ยงออกหลัง แต่ FC Copenhagen ครับชนะบาเยิร์นมิวนิกครับ1-0ท่านผู้ชมโอ้เรียบร้อยเลยครับ เรียบร้อยครับบาเยิร์นมิวนิกก็เรียบร้อยดิจังหวะนี้ท่านผู้ชมตกรอบครับ Go to Europa โอ้โหออสการ์บ๊อบครับซัดไป1ลูกท่านผู้ชมเกมนี้ ไปต่อรอบต่อไปครับ FC Copenhagen ครับเข้าสู่รอบต่อไปของ ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะ รอบ 16 ทีมนะครับ แล้วก็ไปกับแมนยูนะฮะส่วนบาเยิร์นกับกาลาซารายก็ลาก่อนเด้อเจอกันปีหน้านะ <laughs> เรียบร้อยครับ นี่แล้วเรามาแล้วครับนักเตะ อันนี้น่าจะที่เรายืมมานะท่านผู้ชม แต่เดี๋ยวเมื่อกี้เดี๋ยวผมขอไปอ๋อนี่เป็นนักเตะจากมาดริดใช่ที่เราไปยืมมาครับ ยืมแล้วไม่ซื้อขาดด้วยไม่มีตังค์ซื้อนะฮะ นี่ เซบายอสเหรอ ดานี่เซบายอส6 เดือนครับยืมมา คือค่าเหนื่อยนี่คือประวัติการนะสำหรับคนนี้นะท่านผู้ชม โคเปนเฮเกนก็ที่1เลยนะท่านผู้ชมไม่แพ้ใครเลยชนะไป4นัด ส่วนนี้ฮะมาถึงเวลาที่เราจะไปเอาไอ้ ผู้คุยอีกละไอ้นี่อีกละ คือผมไม่สนใจละว่าจะเป็นใครมาจากไหน ผมขอคุยแม่งเลยแล้วกันขอซื้อแม่งเลยครับคือมันต้องมา คือเราขอยืมไปหลายรอบมากมันไม่ยอมมาครับ มันเล่นตัวไง ให้เลยล้านหนึ่งเอาไหม ให้เลยล้านหนึ่งเอาไหมบาเยิร์น มันก็ต้องเอาอยู่แล้ว คือไม่ได้มาด้วยเล่ห์ก็ต้องเอาด้วยกลผมยืมมันไปทั้งหมด 3-4 รอบ มันไม่ยอมมาเลย แต่ทีเนี้ยผมอยากได้กองกลางจริงครับ ซื้อแม่งเลยครับจบ ใช้เงินแก้ปัญหานี่ ยืมไม่มาซื้อแม่งเลย โอ้ดูค่าเหนื่อยเป็นแค่ 3,000 เองครับมันเล่นตัวยิ่งกว่าอะไร มานี่ดีกว่าเว้ย FC Copenhagen บาเยิร์นมันตกรอบไปแล้ว มานี่ดีกว่า ไอ้น้อง ไทชิฟุกุอิครับมา นี่ยังมี โอ้โห เราซื้อมา1 ล้านนี่คือแบบ แห้วมากเลยแห้วกินเลย แล้วเราจะไปซื้อนักเตะที่เรายืมมาจากแมนยูนะครับก็คือคอบบี้ไมนูนั่นเองคุณผู้ชมผมจะซื้อขาดไปเลยนะ 3.5 ล้าน จ่ายไปเลยครับ ต่อสัญญาด้วย rotation เหมือนเดิม สัญญา5 ปีครับ ของคอบบี้ไมนู คือเขาเป็นตัวหลักทีมเราไปแล้วอ่ะคุณผู้ชมอยู่ที่แมนยูคุณอาจจะได้ 6,500 แต่ที่นี่ครับเราก็ไม่ต่างกันหรอกให้ 7,000 นะ ก็บวกมา500ก็ถือว่าดีกว่าไม่ได้นะ ก็กินขนมอะไรก็ได้อยู่500เนี่ย ก็เรียบร้อยครับ จัดมาอีก2คนคุณผู้ชมฮะ เป็นคอบบี้เมนูฮะคุณผู้ชมซื้อเลยซื้อขาดเลย เราจะไม่ปล่อยให้กับแมนยูครับสำหรับคอบบี้เมนู